สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP 935 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนโดยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ EP 935 นะคะพี่จ๋าเช้าวันที่27 สิงหาคม 2568 ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะ หมายเลขที่ 1 ค่ะพี่ 1 เป็นเหรียญเจ้าแม่กวนอิมพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ เหรียญเจ้าแม่กวนอิมหลวงปู่โตะนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะเลี่ยมไว้พร้อมใช้งานนะคะพี่จ๋า สวยๆค่ะพี่เหรียญนี้นะคะพี่จ๋า เจ้าแม่กวนอิมหลวงปู่โตะนะคะพี่ ปู่โตะวัดประดู่ชิมพลีค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าอยู่ที่600 บาทหมายเลข1ค่ะ หมายเลขที่2เป็นเจ้าแม่กวนอิมหลวงปู่โตะเช่นกันนะคะพี่จ๋า มาในเลี่ยมนะคะพี่มาแบบนี้ค่ะ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋า รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ หมายเลข2เหรียญเจ้าแม่กวนอิมนะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่2 600 บาทค่ะ หมายเลข3เป็นเหรียญล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญล้อแม็กพร้อมเลี่ยมค่ะ ติดต่อทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจนะคะพี่ ติดต่อกันเข้ามานะคะพี่จ๋า ไม่แน่ใจว่าด้านข้างมีโค้ดไหมนะคะพี่มองไม่เห็นเลยค่ะพี่จ๋าเลี่ยมไว้นะคะ เหรียญล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าล้อแม็กหมายเลข3แบ่งปัน600 บาทค่ะ หมายเลขที่4เป็นชินราชพิมพ์แต่งค่ะพี่ เก่าสวยได้ฐานตอกโค้ดค่ะ ชินราชพิมพ์แต่งหมายเลข4ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ ชินราชพิมพ์แต่งค่ะ หมายเลขที่4นะคะพี่จ๋าตอกโค้ดค่ะพี่ ชัดสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่700บาทหมายเลข4ค่ะ หมายเลขที่5เป็นชินราชอินโดจีนพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋า ชินราชอินโดจีนมาในเลี่ยมนะคะพี่ เนื้อเก่าสวยมากเลยค่ะพี่จ๋า พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเป็นเลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้งานค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่ชินราชอินโดจีน700บาทค่ะหมายเลขที่6เป็นเหรียญหลวงพ่อปานค่ะพี่จ๋า2483ค่ะ หลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะคะพี่เป็นเหรียญ2483ค่ะ หมายเลขที่6นะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อปานนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่700บาทค่ะหมายเลข7เป็นพ่อปานเช่นกันนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อปานนะคะพี่หมายเลข7ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ ห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋า หมายเลข7แบ่งปันอยู่ที่700บาทค่ะหมายเลขที่8นะคะพี่8เป็นพระท่ากระดานค่ะท่ากระดานหมายเลข8เก่าสวยค่ะ ท่ากระดานนะคะพี่จ๋ามีคราบความเก่ามาแบบนี้เลยค่ะพี่ ท่ากระดานหมายเลข8นะคะพี่เก่าๆเลยค่ะ ถูกใจสนใจพี่ FC ท่านใดนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่ ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะท่ากระดานแบ่งปันอยู่ที่พระท่ากระดาน700บาทค่ะหมายเลขที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋า เหรียญจิกโกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปี 2506 ค่ะพี่มาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋า ได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า เหรียญจิกโกค่ะพี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ FC 700 บาทค่ะหมายเลข10ค่ะพี่ อันนี้เป็นเหรียญพ่อเงินวัดดอนยายหอมปี 2500 ค่ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมเช่นกันค่ะ พร้อมเลี่ยมนะคะพี่ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะ พ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่จ๋าปี 2500 ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่700 บาทค่ะหมายเลข11เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเกษมค่ะด้านหลังเป็นรูปเหมือนมีปั๊มโค้ดมีตะกรุดมีจีวรนะคะพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อเกษมนะคะพี่จ๋าพ่อเกษมลำปางค่ะ พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเลี่ยมไว้แบบนี้เลยค่ะพี่ มีตะกรุดมีจีวรนะคะพี่ นี่ค่ะหลวงพ่อเกษมล็อกเก็ตแบ่งปันอยู่ที่700 บาทค่ะหมายเลข12เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปี18มาในเลี่ยมค่ะพี่พ่อเกษมลำปางปี18พร้อมการเลี่ยมค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่ ไม่ชัดเจนนะคะพี่จ๋าโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ add ไลน์ไม่เป็นค่ะโทรกันเข้ามาเดี๋ยวแม่บ้าน add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ หลวงพ่อเกษมนะคะพี่จ๋าปี18มาในเลี่ยมค่ะพี่ แบ่งปันอยู่ที่700 บาทค่ะหมายเลขที่13เป็นพระผงสุพรรณค่ะ ผงสุพรรณเลี่ยมใช้งานนะคะพี่อันนี้คือเลี่ยมใช้งานได้มาแบบนี้เลยค่ะ เนื้อในคือมองแทบไม่เห็นค่ะพี่ ผงสุพรรณค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะเก่าสวยนะคะพี่หมายเลข13ค่ะแบ่งปันพี่ FC 600 บาทนะคะพี่14เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี19ค่ะ หลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋ารุ่นสร้างบารมีปี19ค่ะพี่ มีร่องรอยการจานค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า ปี 2519 นะคะพี่พ่อคูณมีร่องรอยการจานค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่หมายเลข14 700 บาทค่ะ15นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านรุ่นแรกค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเอียนะคะพี่หมายเลข15ค่ะแบ่งปัน700 บาทค่ะ16เป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋านางพญาเนื้อดินนะคะพี่ เก่าสวยหมายเลข16ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋านางพญาหมายเลข16ค่ะแบ่งปันอยู่ที่600บาทนะคะพี่17เป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าเกตทะลุซุ้มหมายเลข17ค่ะ เนื้อเก่าค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่านะคะพี่ หมายเลข17แบ่งปันพี่ FC ที่600บาทเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ18ค่ะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่ด้านหลังนี่ค่ะ หลังมาแบบนี้นะคะพี่สมเด็จเก่าหมายเลข18ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าค่ะแบ่งปันนะคะพี่หมายเลข18ค่ะ600บาทค่ะ19เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า หมายเลข19นะคะพี่เป็นพระสมเด็จค่ะแบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋าเก่าๆนะคะพี่600บาทค่ะ20นะคะพี่เป็นเกศทะลุซุ้มค่ะพี่เนื้อเก่ามีรอย มีร่องรอยมา2จุดแบบนี้นะคะพี่ หมายเลข20นะคะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จค่ะ เนื้อเก่าค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์ค่ะ ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข 20 ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่600 บาทค่ะ 21 เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่จ๋าปู่ทิมวัด ละหารไร่ปี 17 นะคะพี่ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปี 2517 ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมแบ่งปันอยู่700 บาทค่ะหมายเลข 22 ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญฉลุนะคะพี่ปู่ทิมลงยาค่ะมาในเลี่ยมนะคะพี่ ตอกโค้ดนะคะพี่จ๋า ปู่ทิมฉลุค่ะพี่ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่จ๋าจานเก่าชัดสวยเลยค่ะ นี่ค่ะพี่ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ รอยจานนะคะพี่มีตามนี้ค่ะพี่นี่ค่ะ ขอบขอบมาแบบนี้มีนะคะพี่แล้วก็มีข้างในแบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะพี่ เหรียญฉลุปู่ทิมลงยานะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมมีรอยจานหมายเลข 22 ค่ะแบ่งปันอยู่ที่700 บาทค่ะ23เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ พ่อเงินหมายเลข23นะคะพี่ เก่าสวยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่23ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่แบ่งปันที่พี่ FC อยู่ที่600บาทค่ะ24นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรค่ะ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข24แบ่งปันอยู่ที่800บาทค่ะ25เป็นเหรียญพ่อท่านหนุยค่ะพี่จ๋าพ่อท่านหนุย2479ค่ะ เหรียญพ่อท่านหนุยนะคะพี่ เหรียญเก่า2479พศลึกค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า พอท่านหนุย2479แบ่งปันอยู่ที่700บาทค่ะ26เป็นเหรียญหลวงปู่ดูค่ะพี่จ๋าปู่ดูหลังยันดวงค่ะปู่ดูวัดสะแกนะคะพี่เป็นเหรียญหลังยันดวงค่ะ แบ่งปันค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ดูนะคะพี่จ๋าหลังยันดวงแบ่งปันอยู่ที่700บาทค่ะหมายเลข27นะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมพร้อมเลี่ยมค่ะ เลี่ยมไว้พร้อมใช้งานนะคะพี่จ๋า รูปหล่อพ่อเดิมค่ะพี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ พ่อเดิมพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋า ไม่แน่ใจใต้ฐานมีรอยจานไหมนะคะพี่ เขาเลี่ยมไว้ค่ะพี่จ๋าเลี่ยมปิดไว้มองไม่เห็นนะคะพี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหมายเลข27ค่ะ เป็นรูปหล่อพร้อมการเลี่ยมแบ่งปันอยู่600บาทค่ะ28เป็นเหรียญหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะคะพี่ เสมาพ่อตาบวัดมะขามเรียงค่ะหมายเลข28นะคะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อตาบนะคะพี่แบ่งปันอยู่700บาทค่ะหมายเลข29เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋าวัดโคสิตารามค่ะพ่อกวยพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่มีร่องรอยการจานค่ะ เหรียญมีรอยจานนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่วัดโคสิตารามค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่ แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพ่อกวยแบ่งปันอยู่800บาทนะคะพี่จ๋า พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานหมายเลข29ค่ะ30เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่จ๋าเตารีดด้านหน้ามีตัวทอทหารด้านหลังเป็นตัวหนังสือนะคะพี่ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข30นะคะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่เป็นเตารีดค่ะ หลังหนังสือด้านหน้ามีโค้ดทอทหารแบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ31เป็นเหรียญเศรษฐีหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ นี่ค่ะพี่ด้านบนมีเป็นโบมาแบบนี้นะคะพี่จ๋า เหรียญเศรษฐีนะคะพี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ แบ่งปันพี่ๆนะคะพี่จ๋าหมายเลข31ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า700บาทนะคะพี่32เป็นเหรียญ กูผู้ชนะนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาในมาเลี่ยมติดพยัญค่ะพี่ มีเชือกมาแบบนี้นะคะพี่จ๋า เหรียญกูผู้ชนะพร้อมพยัญนะคะพี่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่จ๋า เลี่ยมติดพยัญค่ะพี่พยัญมาสีแดงเลยนะคะพี่ นี่ค่ะ หมายเลข32นะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC ค่ะ อยู่ที่32ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่700 บาทนะคะพี่วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ วันนี้ก็ขอจบคลิป EP 935 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า